สวัสดีค่ะทุกคนป้ากวางคนโคราชบ้านเองกราบสวัสดีจ้า วันนี้ป้ากวางพาทุกคนมาเก็บมะเขือม่วงค่ะ นี่จ้ามะเขือม่วงของป้ากวางค่ะ เป็นมะเขือม่วงของต่างประเทศนะคะ สายพันธุ์นี่ก็ของสวีเดนค่ะ ที่ป้ากวางปลูกนะจ๊ะ เขาจะออกคล้ายๆแบบจะออกคล้ายๆยาวๆออกมานิดนึงนะคะ แต่ไม่ใช่จะเป็นแบบมะเขือยาวโดยเฉพาะหรอกค่ะ เป็นมะเขือม่วงนะคะเนาะเรียกว่ามะเขือม่วงก็แล้วกันเนาะค่ะเนาะเดี๋ยววันนี้ป้ากวางจะพาไปทำมะเขือม่วง แกงเผ็ดมะเขือม่วงเนาะค่ะ ใส่ไก่ โอ้ย อันนี้ลูกนี่เสียจ้ะเพื่อนๆ ถ้ากินค่ะ แต่ดกมากเลยค่ะเพื่อนๆต้นเดียวมีตั้งหลายลูกเลยค่ะ แต่ว่าลูกนี่โตเต็มที่จ้ะ ใหญ่มาก นี่ เก็บเลย แกงเผ็ดมะเขือม่วงนะคะ แกงเผ็ดใส่กะทิอะจ้ะเพื่อนๆ โอ้โห อร่อยมากๆ นี่ โอ้ ได้หลายลูกเลยจ้ะ ลูกนี่ใหญ่จริงๆ มันก็จะลังจะมีออกไหมนะคะเพื่อนๆ ตรงยอดเนี่ยค่ะ แต่ว่ารู้สึกว่าต้นของเขานี่จะรับไม่ไหวแล้วค่ะ ต้นของเขานี่แก่ละ นี่บอกกวางเก็บไปหมดเลยเนาะจ้ะ นี่ก็ได้หลายเมนูแล้วเด้ค่ะ มาเก็บรอบนี้ก็จะทำแกงเผ็ดค่ะ นี่ ตอนนี้ก็จะเป็นแมงลักนะคะเพื่อนๆ เอาไปใส่แกงเผ็ดนะคะ โอ้โห กลิ่นหอมอร่อยมากเลยค่ะ แกงเผ็ดนี่เราจะใส่โหระพาหรือว่าใส่แมงลักก็ได้นะคะ แล้วแต่ที่เราจะหาได้เนาะค่ะเนาะนี่ก็เป็นมะเขือม่วงนะคะ ที่เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะ ต่อไปเรามาทำการหั่นเลยค่ะ หั่นแกงเผ็ดเนี่ยจะหั่นชิ้นใหญ่หน่อยนะคะ หั่นเป็นตอนใหญ่ๆเลยค่ะ เวลาที่เราตักใส่ปากเนี่ย เราจะรู้ถึงความเป็นมะเขือเลยนะคะนะ แบบนี้เลยค่ะ ไก่ที่ป้ากวางจะนำมาใช้วันนี้นะคะ ก็จะเป็นอกไก่ค่ะ เนื้อล้วนๆเลยค่ะ ส่วนคนที่ชอบเป็นเนื้อติดกระดูกก็อร่อยเหมือนกันนะคะ สามารถทำได้เหมือนกันนะคะนะ แล้วแต่ที่เราจะหาได้นะคะ หั่นไก่ก็จะหั่นใหญ่ๆหน่อยค่ะ เป็นชิ้นใหญ่ๆเลยค่ะ มาดูส่วนประกอบกันเลยค่ะ มะเขือม่วงแกงเผ็ดนะคะ มีส่วนประกอบอะไรบ้าง ก็จะมีมะเขือม่วงนะคะ หั่นแล้วเรียบร้อยนะคะ ชิ้นใหญ่ๆเนาะจ้ะเนาะ นี่แช่น้ำเกลือนะคะ เพื่อว่ามะเขือจะได้ไม่ดำนะคะ และนี่ก็จะเป็นไก่นะคะ หั่นชิ้นใหญ่ แล้วก็จะมีใบแมงลัก พริกแกงเผ็ด ผงคนอไก่ 1 ก้อน น้ำตาลทราย กะทิสด แล้วก็จะมีน้ำปลา แล้วก็จะมีน้ำเปล่าใสสะอาด มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยก็ตั้งกระทะนะคะ เปิดเตาแก๊สค่ะ ไฟกลาง แล้วก็ใส่กะทิลงไปค่ะ เคี่ยวกะทิให้เดือดนะคะ รอให้กะทิเดือดแล้วก็เคี่ยวให้เขาแตกมันค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ กะทิเดือดแล้วก็เริ่มแตกมันนะคะ ต่อไปเราก็เอาพริกแกงลงไปผัดได้เลยค่ะ พริกแกงเนี่ยจะใส่มากใส่น้อยแล้วแต่ความชอบเด้อจ้ะ ป้ากวางใส่เยอะหน่อยเพราะว่าป้ากวางกินรสจัดค่ะ กินเผ็ดจ้ะ ผัดไปเลยค่ะ ผัดให้เขาเข้ากัน ผัดให้พริกแกงหอมนะคะ พอพริกแกงหอมนะคะ เราก็ใส่ไก่หั่นลงไปเลยค่ะ ผัดไก่ให้สุกเลยค่ะ พอไก่สุกนะคะ เราก็ใส่มะเขือลงไปเลยค่ะ คนให้เข้ากัน ต่อไปเรามาใส่น้ำเปล่านะคะ เทน้ำเปล่าลงไปเลยจ้า ใส่มากใส่น้อยแล้วแต่ความชอบด้วยค่ะ ต่อไปป้ากวางก็จะใส่คนอก้อนนะคะ เป็นคนอไก่นะคะ ป้ากวางก็จะใส่ไปเลยค่ะ 1 ก้อนนะจ๊ะ ต่อไปเราก็ปิดฝารอให้เดือดนะคะ เราก็จะมาทำการเช็คมะเขือก่อนนะคะ จิ้มมะเขือดูค่ะ ถ้ามะเขือจิ้มทะลุอย่างนี้ก็แสดงว่ามะเขือสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็มาทำการปรุงเครื่องเลยค่ะ ป้ากวางก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะ ต่อไปก็จะมาใส่น้ำปลาค่ะ เดี๋ยวชิมรสดูก่อนนะคะ ว่าเขาขาดอะไรนะจ๊ะนะ แล้วค่อยมาเติมทีหลังค่ะ ครั้งแรกอย่าเพิ่งนักมือนะคะ เพราะว่านักมือไปเค็มเกินไปหวานเกินไปเขาจะแก้ยากจ้ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ รสชาติจะออกหวานๆมันๆแล้วก็เผ็ดนะคะ รสชาติจะกลมกล่อมนะคะ แกงเผ็ด ต่อไปป้ากวางก็จะใส่พริกนะคะ เป็นพริกหั่นผ่าซีกอะค่ะ ใส่เพื่อความสวยงามมาจ้ะนะ ใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบ ต่อไปก็มาปิดแก๊สเลยค่ะ แล้วก็โรยใบแมงลักค่ะ แมงลักเนี่ยใส่เยอะๆก็ดีนะจ๊ะ เพราะว่ามันหอมนะคะนะ จะทำให้หอม เรียบร้อยจ้า